ในวันเกิดของฉันวันนั้น ฉันได้รับข้อความจากแฟนเก่า จู่ๆเขาก็โอนเงินมาให้ฉัน มียอดเงินเข้า 10,000 บาท
มะนาวครับ เค้กมาส่งแล้ว ผมขอตัวออกไปเอาก่อนนะ
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะมะนาว
มะนาว แกเป็นอะไรเหรอ
แกดูนี่สิ
ฟีฟ่า ฟีฟ่าแฟนเก่าแกเขาจะแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังโอนเงินให้แกอีกล่ะ
อะไรนะ
จริงๆนะแก ฉันมีอะไรจะให้แกดู ผู้หญิงคนนี้เขาเรียนที่เดียวกับเรานั่นแหละ
เย่เย่เราจะได้แต่งงานกันแล้วนะที่รัก
ผู้หญิงคนนี้เองเหรอ คนที่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทของเขา
นี่คุณทำอะไร
ฟีฟ่า นี่คุณติดต่อกับคาร่าทุกวันเลยเหรอ
ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมกับเขาเราเป็นแค่เพื่อนกัน คุณอย่าทำตัวน่ารำคาญได้ไหม
นี่เหรอ ที่บอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ทั้งที่เขาคบเป็นแฟนกันมาตั้งนานแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะที่รัก ปีนี้ก็เหมือนทุกๆปี ฉันเลี้ยงหนังคุณ คุณเลี้ยงข้าวฉัน ขอให้เรารักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ
นี่มันวันเกิดฟีฟ่าเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่
สุขสันต์วันเกิดนะฟีฟ่า อ้าว ฟีฟ่าเขายังไม่มาเหรอ พอดีว่าฉันซื้อเค้กมา ฟีฟ่าเขาชอบเค้กสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืม ใช่แล้ว
ทุกคนครับ ผมมาแล้วครับ มีอะไรกินบ้างครับ เค้กของใครเนี่ยทำไมน่ากินอย่างนี้เนี่ย
ฟีฟ่า คุณตามฉันออกมาทางนี้หน่อย ฟีฟ่า คุณพาเขามาที่นี่ทำไม
เมื่อกี้ทางผ่านผมเห็นเขาพอดี ผมก็เลยชวนเขามาสังสรรค์วันเกิดของผมแค่นั้นเอง
คุณก็รู้นี่ ว่าฉันไม่อยากเห็นคนอยู่ใกล้กับเขา
เฮ้ยพอเถอะนะไม่มีอะไรหรอกเราก็เป็นแค่เพื่อนกัน คุณนี่มัน
ที่จริงแล้ววันนั้นพวกคุณไม่ได้บังเอิญเจอกัน แต่พวกคุณทั้งสองคนตั้งใจจะปิดบังฉันเพื่อไปดูหนังด้วยกัน
วันครบรอบ2 ปีกลับมาเที่ยวที่เดิมอีกครั้ง
2 ปีก่อน วันนั้นเอง
มะนาว ถ้าคุณจะเลิกกันก็ได้ แต่อย่างน้อยคุณก็ควรบอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมเราถึงต้องเลิกกัน
ได้ งั้นฉันขอถามคุณหน่อย ว่าเมื่อคืนนี้คุณหายไปไหนมา
ผมก็ไปพบลูกค้าคุยงานโปรเจกต์ไง
แล้วทำไมตอนที่ฉันโทรหาคุณ คาร่าถึงเป็นคนรับสายล่ะ แล้วก็บอกว่าคุณเมาหลับไปแล้วด้วย
คือ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ฉันผิดเองที่เชื่อใจคนอย่างคุณมากเกินไป ผู้ชายนี่ชอบผู้หญิงคิดมาก เพราะสิ่งที่ผู้หญิงคิดทุกอย่าง มันมักจะเป็นเรื่องจริงเสมอ ผู้ชายพันนี้นี่มันเลวจริงๆเลยเนาะ ตัวเองจะแต่งงานอยู่แล้วแท้ๆ ยังมาโอนเงินให้ฉันอีก
แฟนเก่าคุณเหรอ
ตูน คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ คุณฟังฉันอธิบายก่อน ฉันไม่รู้ว่าเขาจะโอนเงินมาให้ฉัน เพราะตั้งแต่เราเลิกกันไป ฉันก็ไม่เคยติดต่อกับเขาเลยนะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อฉันสาบานให้ฟ้าผ่าเลย งั้นเดี๋ยวฉันจะบล็อกการติดต่อเขาทุกช่องทางเลยนะ
เดี๋ยวก่อน คุณจะบล็อกเขาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ คุณทำแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์หรอก
ฮะ
คุณลืมไปแล้วเหรอ ที่ผมเคยบอกคุณ ว่าเวลาใครทำให้คุณโกรธ คุณต้องทำยังไง
เวลาที่ฉันโกรธ เราต้องเอาคืนอย่างสะสม อย่าเก็บความโกรธเอาไว้คนเดียว
ใช่แล้ว พวกเขากำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ ถ้างั้น เราก็ส่งของขวัญชุดใหญ่ให้พวกเขาซะเลยสิ คุณก็แคปหน้าจอที่เขาโอนเงินให้กับคุณ ส่วนคุณก็ส่งข้อความให้กับแฟนใหม่ของเขา
แล้วยังไงต่อเหรอคะ
ผมขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อย คาร่า แฟนของเธอเป็นแฟนเก่าของมะนาวใช่ไหม เมื่อกี้เขาโอนเงินมาให้มะนาวเป็นของขวัญวันเกิด แฟนของมะนาวมาเห็นพอดี ตอนนี้พวกเขาสองคนทะเลาะกันหนักมาก นี่คุณเป็นแฟนของฟีฟ่าใช่ไหม เมื่อกี้มะนาวเพิ่งบอกเลิกกับผม เพื่อจะกลับไปคบกับฟีฟ่า ตอนนี้พวกเขาสองคนกลับไปคืนดีกันแล้ว
ห้าอะไรนะ ฟีฟ่ามึงจะกลับไปหาแฟนเก่ามึงเหรอ
คาร่าคุณฟังผมอธิบายก่อนนะคาร่า
ยังจะอธิบายอะไรอีก มึงตายแน่ฟีฟ่า
คาร่าอ้ออ้ออ้อ
คุณนี่ร้ายจริงๆเลยนะคะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว